สบายดีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคน มื้อนี้กะมาลุยงานกันต่อพี่น้องสร้างเป็นกะได มุงหลังคาบ้าน กะน่าสิแล้วมื้อนี้พี่น้อง พอยังเหลือแต่ใส่อ่าขอบข้าง ใส่ด้านนี้แล้วก็ใส่อีกทางหน้ากะ แล้วเรียบร้อยพี่น้อง เป็นจังไดพี่น้องงามอยู่บ่ สบายดีบ่กุ้ง สบายดีจ้า
สบายดีพี่น้อง
เป็นจังไดเฮ้ย
นี่อยู่เบิ่งสร้างเพิ่น
งามเนาะ
ก็ถือว่าสำเร็จพี่น้องวันนี้เอา หลังคาบ้านเนาะ ตอนนี้กำลังใส่ขอบข้างมุงแล้ว
พ่อเบยขอบข้างพ่อบ่ งามเนาะ
อย่ามันสับนะสำนั่นแหละอย่ามัน
เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง
ไปคิดมาที่ชื่อมาใส่ซ้ำหนึ่งเลย
อ่ะ สวัสดีพาพี่น้องมาเบิง
เบิดมือกับบ่ลง
อ้อมแอม บริเวณบ้านนะพี่น้อง บัดมุงคือแล้วแล้วก็งามคักเลยพี่น้อง ที่ไปแนมทางหน้าบ้านนะแฮงคือว่าเฮือนนี่สูงพี่น้อง สูงเติบเพราะว่าทางมันต่ำ เป็นจังไดพี่น้องแนมไกลๆ สีฟ้าทะเลงามอยู่บ่พี่น้อง ก็ยังเหลือแต่ ปัดอันก่อเฮาก็สบายนะพี่น้องพอมุงหลังคาแล้วมันก็สิบ่แดด
โอเคป่ะจริง
โอ้ยแนมไกลๆให้งามบ่กุ้งเอ้ยแนมไกลๆงาม
ถามถามป้าทางเยอรมันโอเคอยู่ป่ะ
อ่า เป็นจังได ปะจิงามอยู่บ่
โอเคป่ะป้าจิ
ถึกใจป้าอยู่บ่
ส่วนหลังคาบ้านนี่ก็เป็นของป้าจิ
อ่า
<laughs> ขอบคุณป้าจิเลย
ขอบคุณป้าจิ
ส่วนหลังคาบ้านนี่เป็น
หลายๆจ้า
ของป้าจิหลังคาบ้านแล้วก็ คือว่าราคาแล้วแล้วต่อไปก็สิได้ก่อได้อย่างเนาะสามี
งาม กะสิสบายกะบ่แดดเนาะ
ก็ยัง ยังน้ำบาดาลน้ำบาดาลนี่เป็นของแม่เม
อ่า ของไม่มี
แล้วก็หลายๆอย่างเนาะ แต่ละอย่างไม่มีเพิ่นก็ซอยบ่ซอยตลอดซอยลูกตลอดแล้วก็มีป้าจีแล้วก็มีแม่ฮักหลายๆท่าน
แม่น เฮ้ยงามไทยแลนด์ไกลๆ
อัน ป้าจีเพิ่นโทรมาว่านี่เพิ่นยังให้ ให้เขาปรับหน้าดินดุดออกมาไถแล้วก็ดุดให้มันได้ระดับเดียวกันเมื่อแล้วทางนี้ก็ถมอีกยี่สิบรถเนาะ แล้วก็เฮาก็แต่ว่าบ่ทันดอก เฮาว่าสิเจาะน้ำนี่ แม่ๆเพิ่นให้เจาะน้ำนี่จังสิเป็น เอาไว้ก่อนเนาะเฮาปรับดินแล้วเฮาจะเจาะน้ำเพราะว่าคันเฮาเจาะก่อนแล้วมันสิ เวลาเฮานะมันสินะ
แม่นจ้ะต้อง ปรับก่อนเนาะ
ปรับปรับหน้าดินแล้วก็สิ
กับอีกอย่างเราก็ยังสิได้เข้าไปหาน้องโก้ก่อนเนาะเนาะ
แม่น
ไปหาน้องโก้ก่อนพี่น้อง ช่วงนี้เวียกเฮากะสิหลายแหน่หน่อยหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวเขาไปเบิ่งนำสร้างก็ได้
จ้าได้
เดี๋ยวพาพี่น้องไป
จะพาพี่น้องเบิ่งอ้อมแอม
อืมเอาแม่นเลย
อ่ะ มาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้องอ่าเมื่อวานนี้สามิงว่า สิถ่ายพี่น้องเบิ่งนำกันเมื่อวานนี้แต่ว่ามันก็ค่ำเลยพี่น้องหกโมงสร้างเพิ่นเมื่อเมื่อวานเนี่ย มันซ่านะมันแดด สร้างมันก็เมื่อยแดดพักผ่อน <laughs> ว่านี่ก็เที่ยวไปซื้อน้ำแข็งจักเท่าได้เทื่อพี่น้อง แดดแบบบ่มีลมเลยนะกับ ที่ดินสามิงกะต้นไม้ก็บ่ค่อยหลายพี่น้องมีแต่ห่มกกบกห่มกกจิก นี่พี่น้อง ดินกะได้เอาเข้าเฮือน แล้วแล้วจ้าพี่น้องกะยังแต่ สีเกียมใส่ทางหน้ากะสี ให้สร้างเพิ่นก่อ กะเอาดินเข้า ส่วน ดินนั่น คันเรือกะสี สะมาแถวๆนี้เลยพี่น้องสะให้มันเพียงกันเลย นี่ก็จะเป็น ทางด้านหลังบ้านพี่น้อง สามีที่ถ่ายให้เบิ่ง <laughs> งามเนาะพี่น้อง สีแบบเบิ่งได้สบายตาเบิ่งแล้วบ่เบื่อพี่น้อง ก็แล้วแล้วมื้อนี้พี่น้อง แล้วไปหลายเติบถือว่าหลังคาเฮา เสร็จสิ้นยังแต่ ก่อแล้วก็ได้ซื้ออ่าเป็นวงกบ มาใส่พี่น้อง ก็ถือว่าแล้วหลังคาก็สิได้หยุดพักผ่อนก่อน ยังสิได้เข้าไปหา ครอบครัวน้องโก้พี่น้องน้องตอง สิได้เข้าไปหาเพิ่นซื้อเป็นผ้าห่มผ้าปก ของอยู่ของกินไปให้น้องสาวเพิ่นก่อน ดินกะได้เอาเข้าเฮือนแล้วเลย เมื่อวานนี้ปู่เพิ่นกะลุยงานหนักเลยพี่น้อง จนเราค่ำนะคะหกโมงแลงแต่กะเฮือนเพิ่นกะบ่ได้ไกลอยู่ไกลๆ กะแลงๆกะพอดีเย็นเฮ็ดเวียก บ่เมื่อยพอดีม่วน อึ๊บ <coughs> สูงเติบ พัดลมกะเรืออันหนึ่งแผ่นหนึ่ง เราก็เก็บเอาไว้ เผื่อได้ใส่ในมื้อหน้า เด้แล้วแล้ว ก็จะเป็นทางด้าน ทางในเฮือนพี่น้อง มาแล้วก็ได้ใส่เพดาน แล้วก็สิให้สร้างเป็นมั่งใหม่ออก มั่งเอาไว้เก็บ เฮ็ดเวียกในมื้อหน้า นี่สิแล้วแล้ว <laughs> ที่บนเดียวงามโพดแล้ว แม่นละเอียดงามโพด พอกุ้งยอกว่างามโพดพี่น้องติว่ามันละเอียด เข้ามาอยู่ในนี่เย็นคัก นะชม เอฟ ซี ว่า สังกะสี รูซินนี่เย็น เย็นกว่ากระเบื้องอีกเด้ กระเบื้องหันมันสิร้อนพี่น้องเวลานอนกลางคืน แล้วละจ้าพี่น้องมุงหลังคาบ้าน แล้วเรียบร้อย นี่ เสร็จไปแล้วพี่น้องงานเฮา พาเราบังอิงห้องหนึ่งจ้า เสาไม้แดงก็งามค่ะ เราจังจะได้ทาสีสแลกใส่อีก ได้อ้าย จะยังสิ อ๋อยังสิสี่บ่ เฮ้ย งามแท้ๆเลย <laughs> ดีใจหลายๆพี่น้องหลังคาแล้วแหละ ทีแรกคิดว่าโอ้ย จากหึงไปแล้วจังสิได้มุงเด้หลังคาบ้านนี่เพราะว่าช่วงนั้นก็บ่ค่อยคืบหน้าเลย แต่พอช่วงพอเชียวกับอ้ายมาเฮ็ดก็ ถือว่า ดีคืบหน้าหลายพี่น้อง ดีใจหลายๆขอบคุณป้าขอบคุณแม่ หากหลายๆเด้อจ้าที่คอยช่วยเหลือครอบครัวบ่าวกุ้งสาวมิง เพิ่นก็ช่วยเหลือตลอด ก็แม่ป้าก็รักษาสุขภาพแหน่เด้อจ้า เดินทางไปทางใดก็เดินทางอย่างระมัดระวังเด้อ ช่วงนี้ก็โรคโควิด <laughs> ก็ฮักก็คิดฮอดตลอด ถึงว่าจะอยู่ไกลกันเนาะ ถือว่างานหลังคาบ้านก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วละเด้อจ้า คุณป้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า คลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อ ฝากช่องกุ้งบ่าวลาวน้องอานนท์น้องอานนท์รัชานนท์น้องคอนสวรรค์ เค สาม ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องแหน่เด้อจ้า มีหยังก็คอมเมนต์แนะนำสาวมิงบ่าวกุ้งเข้ามาได้จ้า สาวมิงก็อ่านคอมเมนต์ตลอดเด้อ ตอบคู่คน แต่ลางเทื่อก็อาจสิตอบช้าก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ก็เว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษล่วงหน้านำเด้อจ้า แนะนำสาวมิงเข้ามาได้ สาวมิงก็สิปรับเปลี่ยนให้ดีขึ้น กาลาไปก่อน อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเด้อ สบายดีจ้า